เดบันฮีที่หายสาบสูญอย่างลึกลับบนถนนมรณะ ภาพประหลาดล่าสุดที่ถูกถ่าย ครอบครัวและเพื่อนๆ ค้นหาเดบันฮีแต่ไม่เป็นผล แต่ใครจะไปคิดว่าเธอโผล่ขึ้นมาในแท้งน้ำของโรงแรม แท้งน้ำบนโรงแรมริมถนน มีกลิ่นเหม็น สีน้ำตาลเหลืองไหลออกมา นั่นอาจจะเป็นเดบันฮีที่หลังจากหายตัวไปอย่างลึกลับหลายวัน เมาแล้วตกน้ำ หรือมีเงื่อนงำอื่นกันแน่ ให้พวกเราตามไปด้วยกันกับความลึกลับของการหายตัวไปของเดบันฮีบนทางหลวงมรณะ สวัสดีค่ะทุกคน คืนวันที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบสอง ชานเมืองเอสโกเบโด เม็กซิโก ในฟาร์มที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง เจนนี่เล่นโทรศัพท์ดูไม่ค่อยมีความสุข เมื่อสักครู่ตนเองและเพื่อนเดบานี่เอสโกบา ได้ทะเลาะกัน เดิมทีทั้งสามคนนัดกันว่าจะมางานเลี้ยงที่ฟาร์ม งานเลี้ยงเริ่มไปครึ่งทาง เพื่อนก็จะออกไป เมื่อคิดว่าเธอปีนี้อายุเพียง สิบแปด ปี ดื่มเหล้าเข้าไปอีก ไม่ค่อยได้สติ เจนนี่ก็เลยเรียกคนขับแท็กซี่ที่เธอรู้จักดี ส่งเพื่อนกลับบ้าน ต่อจากนั้นก็อยู่ด้วยกันกับเพื่อนอีกคนจนดึกดื่น ทั้งสองดื่มหนักมาก กลับถึงบ้านก็หลับไปเลย เช้าวันรุ่งขึ้น เจนนี่เพิ่งตื่น เธอพบว่าตอนนี้ ห้านาฬิกา คนขับรถผ่านแอป ส่งข้อความถึงตัวเอง ทำให้เธอตกใจอย่างมาก เมื่อตอนเช้าตรู่ ได้นำเดบันฮีส่งไปที่รถด้วยตัวเอง ไม่รู้ว่าเหตุผลใด เดบันฮีมีปากเสียงกับคนขับรถ แล้วลงจากรถไปคนเดียว คนขับอธิบายสั้นๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น นอกจากนี้ยังมีภาพประกอบ ในภาพเป็นเพื่อนสนิทฉัน เดบันฮี ยืนอยู่คนเดียวข้างถนนอันว่างเปล่า เธออยู่ท่ามกลางความมืดสงัด จ้องไปยังถนนอีกฟากหนึ่ง ถึงได้รู้ว่าเดบันฮีกลับบ้านคนเดียวในยามกลางคืน ในใจเจนนี่เกิดความกังวลขึ้น ต้องรู้ว่าขนาดรถที่กำลังขับ ไปยังเมืองเล็กๆชายแดนเมาลิปัส บนถนนทางหลวงนูโวลาเรโด สภาพแวดล้อมที่นั่นรกร้างมาก มีคนหายสาบสูญมากมาย ปีที่แล้วผู้สำรวจอยู่ข้างทางหลวงสายนี้ ภายในตึกร้างแห่งหนึ่ง พบกองกระดูก ผู้เคราะห์ร้ายมากมาย ที่นี่ถึงขั้นถูกขนานนามว่าทางหลวงมรณะ บวกกับมืดค่ำดึกดื่น ผลที่ตามมานั้นไม่กล้าคิดจริงๆ เจนนี่รีบโทรหาเดบันฮี มีเสียงไม่ว่างจากปลายสาย ความวิตกกังวลและตื่นตระหนกเกิดขึ้นในใจ ตอนนี้เองแม่ของเดบันฮีโทรเข้ามา เธอถามว่าเมื่อคืนวานนี้เดบันฮีไม่กลับบ้านทั้งคืน รู้ไหมว่าเธอไปไหน ทีนี้ทำให้เจนนี่ใจหายถึงตาตุ่ม ไม่มีใครรู้ว่าเดบันฮีอยู่ที่ไหน เธอหายไปแล้ว เดบันฮีปีนี้อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเม็กซิโก นูโวเลออน ศึกษาคณะกฎหมาย เธอแลดูสวย ความสัมพันธ์กับพ่อแม่นั้นรักใคร่กลมเกลียวกันดี ที่บ้านเอ็นดูอย่างกับไข่ในหิน อาจารย์และเพื่อนๆคิดว่า เธอสามารถโตมาเป็นผู้พิพากษาที่เยี่ยมได้แน่นอน เพื่อเป็นกระแสไปให้กับสายตุลาการท้องถิ่นที่อวดรู้ไร้ความสามารถ อย่างไรก็ตามการหายตัวไปกระทันหันครั้งนี้ กลับทลายความหวังที่สวยงาม ในไม่ช้าตำรวจก็เข้าร่วมการสอบสวน เดบันฮี มีความคิดเป็นของตัวเอง เวลาออกข้างนอกก็ไม่ได้นำเอกสารสำคัญไปด้วย ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่จะหนีออกจากบ้านโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เมื่อถึงวันที่สอง เดบันฮียังไม่กลับบ้าน ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะเมาแล้วยังไม่ตื่น ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้ หลังจากการวิเคราะห์ง่ายๆ ตำรวจเชื่อว่าเดบันฮีน่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้ว ดังนั้นเวลาเร่งด่วนตอนนี้ต้องหาที่อยู่ของเดบันฮีให้ได้เร็วที่สุด ตามคำบอกเล่าของเจสซี่ คนขับรถผ่านแอป เดบันฮีถูกพบครั้งสุดท้าย เวลาเช้า ห้านาฬิกา บนทางหลวงมุ่งหน้าไปเมืองเล็กๆแถบชายแดน ด้านหนึ่ง ตำรวจได้จัดตั้งทีมกู้ภัย ทำการค้นหาสถานที่ใกล้เคียง อีกด้านหนึ่ง พวกเขาก็เก็บวิดีโอกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงไว้ วิดีโอกล้องวงจรปิดเผยว่า หลังจากเช้าเวลา ห้านาฬิกา เดบันฮีเดินเข้าไป บริษัทโลจิสติกที่อยู่ข้างทางหลวงแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบนำสุนัขค้นหาทำการติดตาม แต่ก็ยังหาตัวของเดบันฮีไม่พบ นอกเหนือจากการค้นหาทางชุมชน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามวิเคราะห์คดี เพื่อหาเบาะแสใหม่ คนสุดท้ายที่ได้พบเดบันฮี คนขับรถน่าสงสัยเป็นที่สุด คืนวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพวกเขาถึงทะเลาะกัน ถึงขนาดยืนกรานที่จะลงจากรถคนเดียวตอนดึก และหลังจากสอบสวนคนขับแล้ว ผู้วิเคราะห์พบความผิดปกติ มีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ ข้อสงสัยแรก เนื่องจากคนขับ เจสซี่ มีประวัติอาชญากรรม ถึงขั้นมีพฤติกรรมที่ชั่วร้าย เนื่องด้วยเขาเคยคุกคามทางเพศ และพยายามลักพาตัวผู้หญิงมาก่อน เลยได้รับการตรวจสอบ ระหว่างการสอบสวน ตำรวจยังค้นพบของไม่ดีบนตัวของเขาอีกด้วย ในสถานการณ์แบบนี้ ลงมือทำร้ายเดบันฮี มีความเป็นไปได้มาก ข้อสงสัยที่สอง อยู่ที่สาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน เจสซี่มักพูดไม่ชัดเจน มาริโอ เอสโกบา พ่อของเดบันฮี ตรวจเช็คบันทึกการขับขี่ พบว่าในคืนนั้น คนขับรถพยายามบังคับให้ลูกสาวมีอะไรด้วย ในสถานการณ์เช่นนี้ ทั้งสองคนจึงเกิดการทะเลาะกัน ระหว่างการขัดขืนของเดบันฮี คนขับโมโห ไล่เธอลงจากรถ นี่ถึงจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในคืนนั้น รวมสองข้อสงสัยนี้เข้าด้วยกัน เจสซี่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เป็นไปได้ตอนตีห้านาฬิกา ภาพที่เขาถ่ายเป็นเพียงการแสดงเท่านั้น หลังถ่ายภาพเสร็จก็หันหลังกลับ แต่ขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานข้อเท็จจริง การสอบสวนจึงหยุดชะงักไปแบบนั้น พ่อแม่ของเดบันฮี ร่วมกับญาติพี่น้อง ประกาศหาคนหายตามท้องถิ่น พยายามหาตัวลูกสาว พวกเขายังผ่านระบบเครือข่ายของทางตำรวจ ตั้งเงินรางวัล ห้าพัน เหรียญ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท คดีหายตัวไปของเดบันฮี ทำให้วุ่นวายใหญ่โตอยู่พักหนึ่ง แต่ผ่านมา สิบสอง วันแล้ว เดบันฮียังคงไม่มีข่าวใดๆ ยี่สิบสอง เมษายน โมเตลแห่งหนึ่ง ในช่วงนี้ได้รับการร้องเรียนจำนวนมาก ลูกค้าต่างสะท้อนปัญหา น้ำในโรงแรมไม่สะอาด รู้สึกว่ามีกลิ่นในน้ำอยู่เสมอ แถมยังผสมวัตถุต้องสงสัย สีน้ำตาล เป็นครั้งเป็นคราว ดังนั้นหัวหน้างานจึงเรียกช่างซ่อมมาตรวจสอบ ช่างซ่อม ไม้ ผู้มีประสบการณ์ช่ำชอง สถานการณ์แบบนี้ โดยปกติแล้วก็คือแท้งน้ำชำรุด เมื่อเขาไปถึงข้างๆแท้งน้ำ ก็ได้กลิ่นเหม็นรุนแรง หรือว่ามีสิ่งสกปรกเข้าไปในนั้นกัน ทำให้น้ำที่ลูกค้าใช้ถูกปนเปื้อน ไม้รีบเปิดฝาแท้งน้ำเพื่อตรวจสอบ ดูเหมือนจะมีวัตถุสีดำขนาดใหญ่ไม่ทราบชัดเจนอยู่ข้างใน เขาใช้ไฟฉายส่องไปที่ด้านในถุง ตอนนี้สามารถเห็นภาพข้างในได้อย่างชัดเจน เห็นคนผมยาวคนหนึ่ง หญิงสาวที่เห็นใบหน้าได้ไม่ชัดเจนจมดิ่ง ลงไปที่ก้นแท้งน้ำ ผมยาวสลวยดั่งกุหลาบดำ เพราะแช่ไว้นาน ร่างกายได้เปลี่ยนสภาพอย่างรุนแรง เกิดเหตุฆาตกรรมในแท้งน้ำของโรงแรม ไม้โทรแจ้งความหาตำรวจทันที ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว แพทย์นิติเวชทำการตรวจที่เกิดเหตุเบื้องต้น หลังการวินิจฉัย เหยื่อเป็นผู้หญิงรายหนึ่ง ค่อนข้างวัยรุ่น อายุประมาณ ยี่สิบ ปี เวลาเสียชีวิตเกินกว่า สิบ วันแล้ว เมื่อผ่านการเทียบสถานภาพและข้อมูลการหายตัว ยืนยันว่าเธอคือเดบันฮีที่หายตัวไปแล้ว สิบสอง วัน จู่ๆคดีก็บานปลาย ไม่มีใครคาดถึง พ่อแม่ของเดบันฮีรับไม่ได้ กับความจริงดังกล่าว สื่อได้เข้าแทรกแซงอย่างรวดเร็ว รายงานเกี่ยวกับคดีนี้ คดีนี้เกิดในสังคมเม็กซิโก สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก หลังจากคดีถูกลอบทำร้ายของเดบันฮี ทำให้เกิดเสียงข้อวิพากษ์วิจารณ์ล้นหลาม และท่าทีขอไปทีของเจ้าหน้าที่ กระตุ้นความโกรธของสาธารณชน สร้างแรงบันดาลใจให้ป้องกันสตรีของเม็กซิโก สิ่งที่เร่งด่วนในขณะนี้คือการสืบหานักโทษนำคนชั่วจับกุมมาให้ได้ แต่ระหว่างการสืบสวนติดตามคนร้าย พฤติกรรมและท่าทีของเจ้าหน้าที่ กลายเป็นจุดสนใจของสื่อมวลชน สถานการณ์ผู้หญิงหายสาบสูญและถูกลอบทำร้ายในเม็กซิโก มันสาหัสมาก นับตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม เป็นเวลาหนึ่งเดือนครึ่งแล้ว มีผู้หญิง ยี่สิบหก คน รายงานว่าหายสาบสูญ จนถึงตอนนี้มีเพียง สิบ คนที่หาพบ นักสังคมวิทยารายงานสถิติ ผู้หญิงมากถึง เจ็ด คนต่อวันโดยเฉลี่ย มีรายงานผู้สูญหายในเม็กซิโก และการลอบทำร้ายเดบันฮี เป็นระเบิดครั้งลูกสุดท้ายอย่างไม่ต้องสงสัย เกิดการถกเถียงถึงสาเหตุการจากไปของเดบันฮี รูปคดีที่ตัดสิน ได้รับความสนใจอย่างมากตั้งแต่เริ่มต้น เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่ง ภายใต้ความเป็นไปได้ที่จะเผชิญกับความเสี่ยงที่ถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ เข้าพักโรงแรม สุดท้ายพบว่าหายไปในแท้งน้ำของโรงแรม กล้องติดรถยนต์และกล้องวงจรปิดพบว่าตอนที่เดบันฮีออกไป ยังดูมีสติดีอยู่ ขนาดเช็คอินที่โรงแรมด้วยตัวเอง ดังนั้นเธอจึงไม่มีเหตุผล หลังจากเช็คอินเข้าโรงแรมแล้ว เพราะความมึนเมาทำให้ไม่มีสติได้ วิ่งไปที่วางแท้งน้ำแล้วกระโดดเข้าไปเอง เดบันฮีตอนมีชีวิตอยู่ต้องถูกบีบบังคับแน่ๆ ในนั้นมีนักโทษที่ถูกคุ้มกันซ่อนไว้อยู่หนึ่งคน แล้วภายใต้คำโต้แย้งข้อเท็จจริงเช่นนี้เอง ทางการประกาศแถลงการสาเหตุการตายไร้สาระของเดบันฮี สำนักงานอัยการสูงสุดออกมาแถลงการว่า จากเบาะแส เห็นได้ชัดว่าตอนที่เดบันฮีอยู่ในอาการมึนเมา เป็นคนเปิดฝาแท้งน้ำเอง จนพลาดตกลงไปในแท้งน้ำ ทันทีที่แถลงการออกไป เสียงไม่เห็นด้วยทั้งแถบ และพ่อของเดบันฮีเป็นคนแรกที่พูดต่อต้าน โดยอ้างว่านี่ไม่เป็นไปตามตรรกะทั่วไป นี่ไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงของการจากไปของลูกสาวแน่นอน อันสุดท้ายรายงานการทดสอบทางนิติวิทยาศาสตร์รั่วไหลไปยังสื่อต่างๆ เดบันฮีเสียชีวิตด้วยอาการฟกช้ำในสมอง แม้ว่าในกระบวนการตกลงไปในแท้งน้ำ อาจเป็นไปได้ที่จะถูกกระแทก แต่อ้างอิงจากหลักฐานที่พบ เดบันฮีเป็นไปได้มาก ได้รับบาดเจ็บในขณะที่มีชีวิตอยู่ รวบรวมหลักฐานต่างๆ คดีนี้ไม่มีทาง เหมือนคำอธิบายของทางการที่ฉาบฉวยแบบนั้น ก่อนหน้ามีข้อสงสัยมากมายสำหรับเจสซี่คนขับรถผ่านแอป หลังการสอบสวนเพิ่มเติมทุกตำรวจตัดความสงสัยออก แล้วใครคืออาชญากรตัวจริงกันแน่ ชัดเจนว่าการประณามความจริงจากฝูงชนไม่ถูกทางการให้ความสำคัญ พวกเขายังไงก็ไม่ยอมรับ นี่เป็นคดีของที่ถูกทำร้าย ถูกยกให้เป็นเพียงอุบัติเหตุหลังเมาสุราของหญิงสาว หรือเดบันฮีจะเป็นจริงตามที่ตำรวจท้องที่พูด เหมือนกับคดีร้านเหล้าเซซิสของเอลิซาแลม ที่ปีนเข้าไปในแท้งน้ำด้วยตัวเองหรือ เอลิซาเป็นชาวแคนาดาเชื้อสายจีน เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันสิบสาม ในตัวเมืองลอสแอนเจลิส โรงแรมเซซีน เธอได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ตำรวจตรวจสอบพบว่ากล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ก่อนที่หายตัวไป ทำท่าทางแปลกๆในลิฟต์ ดังนั้นจึงกลายเป็นจุดสนใจของการแสดงความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ต ผู้คนนับไม่ถ้วนมาที่โรงแรมเซซินเพื่อช่วยตรวจสอบ สุดท้ายโชคไม่ดีคือ เอลิซาถูกพบ ตกลงไปในแท้งน้ำบนดาดฟ้าโรงแรม จมน้ำด้วยท่าทางที่ประหลาด เช่นเดียวกับเดบันฮีในคดีนี้ ศีรษะดิ่งลงเช่นกัน จากนั้นสำนักงานแพทย์ผู้ตรวจสอบลอสแอนเจลิสประกาศผลวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน การเสียชีวิตของเอลิซาสรุปได้ว่าอุบัติเหตุจมน้ำ ข้อสรุปเดียวกันกับคดีเดบันฮี ตำรวจลอสแอนเจลิสยังอ้าง พฤติกรรมตอนเธอมีชีวิตอยู่ เห็นว่าเอลิซาเป็นโรคซึมเศร้า หรือที่เรียกว่าโรคไบโพล่า และตัดสินว่าป่วยทางจิต เป็นปัจจัยเหตุสำคัญในการเสียชีวิต เอลิซาและเดบันฮี ทั้งสองคดีคล้ายคลึงกันมากเยี่ยงนี้ ต่างกันแค่ตำรวจ คำอธิบายเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเดบันฮี แน่นอนในการสัมภาษณ์ครั้งต่อไป อัยการสูงสุด นูโวเลออน แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีเดบันฮี เขาบอกกับสื่อว่าสาเหตุที่หญิงสาวเหล่านี้หายไป หลายคนเกิดจากการขาดการสื่อสารกับคนในครอบครัว ทะเลาะกัน พวกเขาล้านเอาแต่ใจ อายุของผู้หญิงที่หายไป ล้วนอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี เกิดเรื่องไม่ใช่เพราะถูกทำร้าย ส่วนมากแล้วเพราะตัวเองไปหาเรื่องเอง คำบรรยายนี้มีการรายงานไปในเม็กซิโกที่เกิดความโกลาหล พฤติกรรมแบบนี้ที่นำความผิดโยนให้กับผู้ถูกทำร้าย กระตุ้นความโกรธแค้นของประชาชนอย่างสุดๆ จากสถิติปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีเดียว ผู้หญิงมากกว่า หนึ่งพัน คนถูกทำร้าย ในสองเดือนที่เดบันฮีถูกทำร้าย มี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหตุการณ์เกิดขึ้น คดีเกี่ยวกับผู้หญิง การเผชิญหน้ากับคดีหลายพันคดีทั่วประเทศทุกปี คดีเกี่ยวกับผู้หญิง ทั้งกรณีหญิงสาวหายสับสูญนับหมื่นราย และความเฉยเมยของเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งที่น่ากลัว ณ ขณะนี้เอง พ่อของเดบันฮีลุกขึ้น แชร์บทความบนโซเชียลมีเดีย ชี้ให้เห็นว่าหลังจาก สิบ วันของการหายตัวไปของลูกสาว เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้น ก็มีอาการแสดงความเพิกเฉยอยู่ เมื่อพวกเขาสืบสวนอาชญากรที่อยู่เบื้องหลัง ไม่เคยเจาะลึก ก็แค่ทำไปเฉยๆให้มันจบโดยเร็ว ท่าทีโอ้อวด และไร้ความสามารถของตุลาการ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่เดบันฮี ตอนมีชีวิตอยู่นั้นเคยดูหมิ่น ความรู้สึกของประชาชนมาถึงขีดสุดแล้ว พวกเขาพากันเดินขบวนไปตามถนน ถือภาพของเดบันฮี ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเช่นนี้ และมวลชนรวมตัวกันขึ้น ในถนนที่คึกคัก รณรงค์ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี สักครู่หนึ่ง มีผู้หญิงวัยเดียวกับแม่ของเดบันฮีหลายคน ยืนหยัดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณแม่วัย สี่สิบห้า ปีท่านหนึ่งกล่าวว่า ฉันมาที่นี่เพื่อนูโวเลออน ลูกสาวของทุกคน เพราะฉันคิดว่าพวกเธอจะใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่อิสระและปลอดภัย เหตุการณ์ลุกลามขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเสียงของมวลชนก็ดึงดูดความสนใจของเจ้าหน้าที่ ประธานาธิบดีโลเปส โอบราดอร์ แห่งเม็กซิโก แสดงความเสียใจกับครอบครัวของเดบันฮี และสัญญาว่าจะสั่งอัยการของรัฐบาลกลาง ตรวจสอบคดีให้กระจ่าง ให้ความเป็นธรรมแก่มวลชน เมื่อเวลาผ่านไป การฆาตกรรมของเดบันฮี ไม่ใช่ผู้หญิงที่หายตัวไปธรรมดาธรรมดาอีกแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นที่จับตามองของทุกคนต่อความยุติธรรมของกฎหมาย หวังว่าแสงสว่างจะมาในเร็ววัน และขอให้สาวๆที่นี่ไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป เอาล่ะ เรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้ ยินดีฝากข้อความแสดงความคิดเห็นไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หากชอบรายการของเราสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่สนับสนุนและให้กำลังใจเสมอมา เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ลาก่อนค่ะ